แผลผ่าตัดเสริมหน้าอก หนึ่งจุดห้า เซนติเมตร ไม่แนะนำนะครับซิลิโคนอาจจะแตกรั่วซึมเสื่อมสภาพได้เร็วครับ หนึ่งจุดห้า เซนติเมตรทำได้ไหม หมอบอกอืมไม่ดีมั้งคะ ผมจะโชว์หลักฐานให้ดู sleeve เนี่ยเราถูกผลิตขึ้นมาเพื่อใช้ในช่วยในการใส่ซิลิโคนจากใหญ่ไปเป็นเล็กแล้วก็ไปพองข้างในใหญ่อีกทีหนึ่งซิลิโคนนั้นก็มีขีดจำกัดเช่นกัน ถึงแม้ซิลิโคนรุ่นใหม่จะมีความยืดหยุ่นสูงมากๆนะครับเหมือนหนังสติ๊กสามารถยืดได้มากแต่ก็ตามเขาก็มีภาวะที่เรียกว่า elasticity threshold หมายความว่าเมื่อถึงจุดหนึ่งเมื่อคุณยืดถึงจุดหนึ่งมันจะไม่คืนสภาพกลับเข้ามาที่เดิมแล้ว เคยสังเกตไหมหนังสติ๊กอะเวลายืดไปเรื่อยๆยืดไปเรื่อยๆนะ ถึงจุดหนึ่งปุ๊บ มันจะหย่อนนั่นแสดงว่าคุณเกินขีดจำกัดของวัสดุแล้วซิลิโคนก็เช่นกันเมื่อถึงจุดหนึ่งมันจะไม่หดกลับซิลิโคนคุณจะมีรอยย่นมากขึ้นและอาจเสื่อมสภาพได้เร็วในระยะยาวนะครับให้กลับไปดูที่ถุง sleeve นะครับ
นี่นะ นี่คือ อันนี้คือสามร้อยสิบห้าซีสามร้อยสิบห้าซีซีเห็นไหมฮะ เขาจะตัดกันที่ สี่จุดห้า เซน ดังนั้นถ้าต่ำกว่า สามร้อยสิบห้า ก็แนะนำลงมาต่ำลงมาเรื่อยๆนะฮะ ต่ำกว่า สี่เซนติเมตรนะครับ ลงมาเรื่อยๆนะครับ เรื่อยๆนั้นแผลที่สองเซนติเมตรคืออะไร แค่นี้ครับ นี่คือสองเซนติเมตร ครับ ให้เห็นลูกทั้งลูกเลย เป็นไง โอเค
ครับดังนั้นหากคุณฝืนซิลิโคนคุณขนาดนี้ ผ่านรูที่เล็กเกินไปซิลิโคนนี้จะต้องเสียสภาพและมีรอยย่นสูงแน่นอน ปกติคุณหมอนะใส่เข้าไปแล้วจะไม่มีการดึงออกมาจะไม่ให้เขาผ่านเข้าผ่านออกจากรูนี้โดยเด็ดขาดเลยนะครับ เพื่อถนอมเขามากที่สุดครั้งเดียวเลิก ซิลิโคนสามารถเกิดภาวะที่เรียกว่า gel fracture ได้ คำว่า fracture แปลว่าแตกหักเหมือนกระดูกหักเขาก็เรียก bone fracture gel fracture ก็คือซิลิโคนแตกร้าวเสียสภาพอยู่ภายในถุงแม้ถุงจะไม่ฉีกขาดรั่วซึมออกมาแต่เจลนั้นแตกแล้วเมื่อมันแตกเนี่ยนะครับมันจะแยกชั้นออกมาจากตัวถุงซิลิโคนปกติเนี่ยรอยย่นจะน้อยเขาผลิตมาเขาเรียกว่า monoblock หมายถึงว่ามีการเชื่อมกันกับถุงซิลิโคนเป็นลูกเดียวกัน ยืดหยุ่นเหมือนเจลลี่นะอย่างเงี้ยรอยย่นก็จะต่ำแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่มันเกิด gel fracture ไอแตกร่วนอยู่ข้างในถุงไม่แตกก็จริงรอยย่นมันจะเพิ่มสูงขึ้นมหาศาลเลยนะครับดังนั้นศัลยแพทย์ผู้ใส่อาจจะไม่ทราบเลยว่าขณะที่คุณกำลังฝืนผ่านรูขนาดเล็กมากเกินไปนั้นเจลได้ fracture ซะแล้วแผลโดยปัจจุบันของคุณหมอเราเรียกว่าแผล mini scar นะครับค่าเฉลี่ยแล้วควรจะอยู่ประมาณสัก สองถึงสองจุดห้า เซนติเมตรนี่ก็เล็กสุดๆละเป็นถือเป็นที่ยอมรับกันในระดับทั่วโลกสากลเลยนะครับแผลต่ำกว่าสามเซนติเมตรถือว่าใช้ได้ แผลที่ขนาดเล็กเกินไป คุณจะไม่สามารถเห็นกล้ามเนื้อชั้นลึกๆ จุดเลือดออกได้ดีนัก การห้ามเลือดก็อาจจะมีปัญหาได้เช่นกัน มันคือการ balance กันระหว่างขนาดแผลที่เล็กที่สุด สภาพซิลิโคนที่เหมาะสม ไม่เสียหาย ดังนั้นนี่คือข้อพึงระวัง แผลเล็กเกิน แปลว่าอันตราย